无双。
ตามเก็บ สิบห้า ซีรีส์จีนย้อนยุคสุดปังแห่งปี สองพันยี่สิบสาม สนุกครบรส ไม่อยากพลาดความฟินต้องดูค่ะ เอาเร่เข้ามากันเลยจ้าสาวกซีรีส์จีนทั้งหลาย หรือใครที่ไม่ใช่ก็เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ ความฟินความสนุกกำลังพร้อมเสิร์ฟ หากใครกำลังตามเก็บ หรือหาดูซีรีส์จีนย้อนยุคน่าดูแห่งปี สองพันยี่สิบสาม อยู่บอกเลยวิดีโอนี้ได้มัดรวมเอาไว้ที่นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วิดีโอนี้ได้ทำการรวบรวมคัดมาเฉพาะซีรีส์จีนน้ำดี สนุกครบรส การันตีได้เลยว่าท่านจะสนุกจนจิกหมอนขาดกระจุย แค่ดูตอนแรกก็ติดหนึบยันเช้า เรื่องความดีงามของพระนางบอกเลยคำเดียวว่าเต็มสิบให้ร้อย แต่ละเรื่องนั้นดีตั้งแต่พล็อตไปจนถึงงานโปรดักชันกันเลย เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาชมไปพร้อมกันเลยค่ะว่าจะมีเรื่องไหนกันบ้าง อันดับที่หนึ่งพสุธารักเคียงใจ ในเรื่องเล่าถึงหลี่นี่พระเอก เขาเป็นหลานชายคนที่ สิบเจ็ด ขององค์กษัตริย์ และมีหน้าที่เป็นผู้นำกองทัพเจิ้งซีในการปกป้องชายแดน เมื่อเกิดการกบฏขึ้นในเมืองหลวง ทำให้กษัตริย์องค์ก่อนสวรรคต ผู้นำกบฏสังหารเหล่าเชื้อพระวงศ์จนเหลือบุตรชายขององค์รัชทายาทที่มีอายุเพียงเจ็ดขวบที่หนีรอดไปได้ แต่ก็ไม่รู้ชะตากรรมและอ๋องเหลียงบิดาของพระเอกที่ตอนนี้กำลังถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ที่ซุนจิ้ง เหล่าแม่ทัพอยากยกย่องอ๋องเหลียงขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่และให้พระเอกขึ้นเป็นองค์รัชทายาท แต่เขาไม่ยอมรับ เขามีเพียงความหวังที่อยากจะช่วยบิดาของตนเองและกอบกู้ราชวงศ์ต้าอี้ จึงนำทัพเข้าเมืองเพื่อปราบปรามกบฏ จนได้พบกับชุยหลินนางเอกบุตรสาวของแม่ทัพใหญ่ ชุยอีบิดานางมีเป้าหมายในการปราบปรามกบฏและหมายช่วงชิงความเป็นใหญ่ด้วย โดยใช้เหตุข้ออ้างว่าทำเพื่อช่วยองค์กษัตริย์ แต่กลับพยายามกวาดต้อนเมืองหลายๆเมืองมาเป็นกำลังของตนเอง อันดับที่สองเล่รักวังคุณหนิง ในเรื่องเล่าถึงเจียงเสี่ยหนิงนางเอกชาติก่อนนางได้ทำทุกวิธีเพื่อปีนป่ายขึ้นไปยังตำแหน่งฮองเฮา ทั้งหลอกใช้คนที่นางรัก เหยียบย่ำผู้คนที่อ่อนแอกว่า เมื่อนางได้ตำแหน่งฮองเฮามาครอบครองกลับค้นพบว่าชีวิตของนางทำผิดต่อผู้คนมากมาย ก่อนตายนางหวังเพียงว่าจางเจอพระรองจะรอดชีวิต เพราะเขาเป็นคนที่มีคุณธรรมมาทั้งชีวิต แต่เป็นเพราะนางบีบบังคับทำให้เขาเดินทางผิด นางใช้ชีวิตของตนเองแลกกับชีวิตของเขาเมื่อตายแล้วตัวนางกลับมีโอกาสย้อนกลับมาตอนที่นางอายุได้ สิบแปด ปี หลังจากเกิดใหม่นางหวังที่จะมีชีวิตสงบสุข ห่างไกลจากวังหลวงไม่สนใจตำแหน่งฮองเฮา แต่นางกลับหนีไม่พ้น ยังต้องมาพัวพันกับเซี่ยเวย พระเอก คนที่นางตั้งใจจะหลีกหนีเขา เพราะเขาคือคนที่บีบคั้นให้นางต้องฆ่าตัวตายในชาติก่อน ซึ่งการมาเจอกันครั้งนี้นางเลือกที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของตัวเองด้วยการทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อทั้งคู่ต่างต่อสู้และฝ่าฟันเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน ก่อเกิดเป็นความรัก มีชายหนุ่มหมายปองในตัวนางเอกอย่างมากหน้าหลายตา ด้วยความรักที่เขามีต่อนาง ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดนางก็ไม่มีทางหนีเขาพ้นชาติก่อนนางมองข้ามความรักของเขาไป ในชาตินี้นางกลับค้นพบรักแท้จากชายคนนี้ อันดับที่สามขจรรักนิรันดร์กาล ในเรื่องเล่าถึงฮาวาเฉียนนางเอกหนีเอาชีวิตรอดจากการตามล่าของทหารแต่ก็หนีไม่พ้น เธอถูกจับได้ และได้รู้ความจริงว่าพ่อแม่และพี่ชายเสียชีวิตแล้วเป็นผลจากการกระทำอันเลวร้ายในอดีต ทำให้ตระกูลของเธอต้องพังพินาศย่อยยับ แต่โชคชะตากลับทำให้เธอย้อนเวลากลับไปในอดีตในคืนวันแต่งงานกับจงเย่หลานศิษย์พี่ของพระเอก เธอจดจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด และคิดว่าชาตินี้จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป็นคนดี เพื่อไม่ให้พบเจอกับจุดจบเหมือนเช่นในอดีต จึงได้โน้มน้าวให้พี่ชาย รวมทั้งพ่อและแม่ให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป็นคนดี แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นไปอย่างที่เธอต้องการ ทุกคนยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม แม้ว่าเธอพยายามจะแก้ไขสิ่งต่างๆมากมายเพียงใด แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ยังซ้ำรอยเดิมอย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมา จงซีอู หรือใต้เท้าจง พระเอก ตอนแรกเขามองนางเอกด้วยใจอคติคิดว่านางเป็นผู้หญิงไม่ดี แต่พอเห็นการกระทำที่เปลี่ยนแปลงไปของนางก็แอบให้ความช่วยเหลือนางอยู่ห่าง เพราะเขาแอบมีใจให้นางถึงแม้จะรู้ว่านางแต่งงานแล้วก็ตาม อันดับที่สี่ ขุนนางหญิงยอดเสน่หา ในเรื่องเล่าถึงมู่เจ๋าฮวา นางเอกของเรื่อง เธอเป็นคุณหนูเจ็ดแห่งตระกูล บุตรสาวของอนุภรรยา เธอเป็นคนเก่งฉลาด มีความรู้ด้านวิชาการแพทย์ ซึ่งได้รับการสืบทอดจากมารดาที่เสียชีวิตไปแล้ว สำหรับเธอเห็นบิดาที่มีภรรยามากถึง สิบแปด คน ทำให้เธอไม่อยากแต่งงานแล้วใช้ชีวิตอยู่เป็นเพียงแค่ฮูหยินในบ้าน เธอจึงหนีการแต่งงาน และมาสอบเป็นขุนนาง หาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง จนได้พบกับหลิวเหยี่ยน พระเอกของเรา เป็นท่านอ๋องได้ฉายาว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม มีความเก่งกาจทั้งบุญและบู๊ แต่เขามีปมเรื่องการศึกเมื่อหลายปีก่อน เขาเป็นแม่ทัพนำศึกแต่กลับพาทหาร สามหมื่น นายสิ้นชีพ มีเพียงเขาที่รอดกลับมา แต่ก็บาดเจ็บสาหัส ทำให้เขาถูกตราหน้าว่าพาทหารไปตาย เขารู้สึกผิดกับพี่น้องทหารทุกคนมาโดยตลอด และมีข้อสงสัยว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เขาจึงแอบสืบอย่างลับๆ เมื่อเจอนางเอกจึงดึงนางเอกมาช่วยตามสืบด้วยกัน ทั้งคู่ต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สุดท้ายก็ตกหลุมรักกัน อันดับที่ห้าเหนือเมฆาชะตาลิขิต ในเรื่องเล่าถึงอินเหวยซาน นางเอกของเรื่องเป็นนักฆ่าสำนักอูเฟิง ส่วนกงจืออี พระเอกของเรื่องอยู่สำนักกง ในยุทธภพสองสำนักเป็นศัตรูกัน นางเอกต้องการเป็นอิสระจึงรับภารกิจปลอมตัวเป็นเจ้าสาวเข้าไปคัดเลือกเพื่อแต่งงานกับพระเอกที่สำนักกง เพื่อฆ่าพระเอก เพราะพระเอกจะเป็นผู้สืบทอดคนต่อไปของสำนักกง ถ้าทำสำเร็จเธอจะเป็นอิสระ แต่ถ้าล้มเหลวก็ต้องตายสำนักกงได้รับข่าวว่าจะมีหนึ่งในเจ้าสาวเป็นสายอูเฟิงปลอมตัวมา พ่อของพระเอกเลยมีคำสั่งให้จับตัวบรรดาเจ้าสาวทั้งหมดไว้ และให้ทรมานด้วยการให้กินยาพิษเพื่อสืบหาความจริง แต่พระเอกเป็นคนใจดีและใจอ่อน เลยพยายามปล่อยตัวเจ้าสาวออกไป แต่ความจริงแล้วยังมีนักฆ่าอีกคนที่แฝงตัวเข้ามาด้วย พระเอกได้ช่วยนางเอกไว้ เมื่อสายลับตกหลุมรักเป้าหมาย พวกเขาจะต้องพบกับชะตากรรมที่โหดร้ายเช่นไรคนสองคนที่เคยรักกันกลับกลายเป็นคนแปลกหน้า อันดับที่หกปรมาจารย์พยัคฆ์กระเรียน ในเรื่องเล่าถึงการกอบกู้ยุทธภพของเสี่ยวเซียน เขาเป็นนักปราบปีศาจตำหนักเทียนถัง ได้รับคำสั่งให้ไปตามหาไข่มุกชาติ เพื่อนำมาแทนไข่มุกดวงเก่าที่เกิดการแตกร้าว ระหว่างออกตามหาเขาได้พบกับหูจือ เด็กหนุ่มกำพร้าที่เร่ร่อนอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน มีพลังวิเศษในกาย หูจือได้แย่งชิงไข่มุก และบังเอิญกลืนกินไข่มุกเข้าไป โดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้เขาปกป้องหมู่บ้านที่เขาเติบโตเอาไว้ได้ แต่ก็เกิดเรื่องเศร้าแก่ผู้คนในหมู่บ้านบางคนก็ล้มตายเพราะการที่เขานำไข่มุกเข้ามาในหมู่บ้านเลย ดึงดูดปีศาจร้ายเข้ามา เลยเกิดหายนะและโศกนาฏกรรม เขาจึงถูกไล่ออกจากหมู่บ้าน หูจือ ไม่สามารถนำไข่มุกออกมาได้ต้องร่วมเดินทางไปกับเสี่ยวเซียน ไปขอร้องเซียนเทพให้เอาออกให้ สุดท้ายก็ต้องมาต่อสู้ประลองเสี่ยวเซียน เลยต้องมาสอนทักษะการต่อสู้ให้หูจือ ในระหว่างทางพวกเขายังได้เจอกับเจ้าซินถงและหวังอีเชียน ซึ่งต่อมาก็กลายมาเป็นสหายและช่วยกันกอบกู้ยุทธภพ อันดับที่เจ็ด ห้วงคำหนึ่ง ดวงใจนิรันดร์ ในเรื่องเล่าถึงเรื่องราวในสมัยบรรพกาลของเผ่าเทพ มนุษย์และปีศาจอาศัยอยู่ร่วมกัน มีการทำสงครามกันเพื่อรักษาดินแดนของตนเอง เขาและเธอต่างมีฐานะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เธอเรียกขานเขาว่าพี่ชาย สนิทสนมและมีความผูกพัน พ่อและแม่ของเขาและเธอต้องตายเพราะสงครามทำให้เขาและเธอต้องพลัดพรากจากกัน ก่อนจากกันทั้งคู่ได้กล่าวคำสาบานว่าจะเชื่อมั่นและช่วยเหลือปกป้องในกันและกัน เขาในฐานะพระนัดดาถูกส่งตัวไปเป็นตัวประกันยังต่างเมือง ส่วนเธอถูกส่งไปฝึกวิชาที่อื่น ต่อมาเขาพบว่าเธอได้หายสาบสูญไปเป็นเวลากว่า สามร้อย ปี เขาพยายามตามหาเธอจนไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาได้พบกับเด็กหนุ่มที่มีวิชาแพทย์ และความจริงก็คือเธอที่เขาตามหา องค์เสี่ยวเยานั่นเอง แต่เขาและเธอจำกันไม่ได้ เธอเปลี่ยนชื่อแซ่มีตัวตนใหม่ ระหว่างนั้นเธอได้ช่วยเหลือขอทานและความจริงเขาเป็นคนเผ่าเทพแต่ปิดบังฐานะของตัวเอง ในเวลาต่อมามีลูกน้องของเธอต้องการที่จะแต่งงาน เธอจึงเดินทางขึ้นเขาเพื่อเก็บสมุนไพรไปขาย เธอได้เจอกับจอมมารที่เป็นปีศาจที่อำมหิตบังคับให้เธอเป็นคนของเขาและให้เธอปรุงยาพิษให้ เลือดของเธอพิเศษเป็นยาชั้นดี เขาจึงอาศัยดูดเลือดเธอเพื่อรักษาตัว ต่อมาพวกเขาต่างร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคนานาประการเพื่อเขา พี่ชายในวัยเยาว์จะได้ขึ้นครองราชย์ ระหว่างความรักและแผ่นดินมีสิ่งเดียวที่เขาเลือกได้ เพราะรักจึงต้องแย่งชิง เพราะไม่อาจตัดใจจึงต้องแข็งใจลงมือทำในสิ่งที่อำมหิต อันดับที่ แปด อินทรีหิมะ เจ้าดินแดน ในเรื่องเล่าถึงแคว้นหลงซานเผ่าเซี่ย ดินแดนอินทรีหิมะ ตงป๋อเสี่ยอิง อาศัยร่วมกับมารดาและบิดาอย่างสงบสุข แต่แล้วเมื่อหยางเชิญพี่ชายของมารดา บุกมาชิงตัวมารดาและได้สังหารบิดาของเขา นับแต่นั้นเขาจึงต้องเร่งฝึกวิชาเพื่อช่วยมารดากลับมา เพราะเขาไม่มีปราณต่อสู้ทำให้ไม่สามารถเลื่อนระดับชั้นได้ ทำได้เพียงใช้พลังกาย วันหนึ่งมีมนุษย์มารบุกโจมตีเมือง เขาออกไปช่วยเหลือผู้คนทำให้เขาได้พบกับอัศวินวายุ จึงถูกอีกฝ่ายช่วยปลุกปราณต่อสู้ขึ้นบางส่วน ต่อมาเขาได้ออกสืบเรื่องมนุษย์มารจึงได้เจอกับอีจิ้งชิวที่เข้ามาช่วยเหลือระหว่างที่เขาสู้กับกองมีดโค้ง คนของสมาคมเทพมารทั้งคู่ร่วมมือกันจนจับหัวหน้ากองมีดโค้งได้ เขาจึงได้รับป้ายคำสั่งเหล็กดำของหอภูผามังกร ทำให้เขาสามารถถามข้อมูลแหล่งที่กักขังมารดาได้ แต่เมื่อบุกไปช่วยมารดาเขาก็สู้แพ้อยู่ดี ทำให้เขาตัดสินใจที่จะไปฝึกฝนที่สำนักลมหวน ซึ่งอีจิ้งชิวก็มาฝึกฝนที่นี่เช่นกัน ในระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้เรียนรู้กันและก่อเกิดเป็นความรัก อันดับที่ เก้า อันเลอร์จ้วน ในเรื่องเล่าถึงเรื่องราวพวกเขาสองตระกูลที่ร่วมกันก่อตั้งราชวงศ์และสถาปนาตนเองขึ้นเป็นฮ่องเต้ ตระกูลของพระเอกได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ และเขามีศักดิ์เป็นองค์รัชทายาท ส่วนตระกูลนางเอกก็เป็นขุนนางคู่บัลลังก์ ทั้งสองตระกูลมีสัญญามั่นหมายกัน แต่เมื่อมีอำนาจอยู่ในมือไม่ว่าใครก็ไม่อาจปล่อยว่างสิ่งที่จะทำให้อำนาจปกครองสั่นคลอน ตระกูลนางเอกถูกใส่ร้ายและทำให้ต้องรับโทษสังหารทางตระกูลข้อหาสมคบคิดกับต่างเมืองก่อการกบฏ แต่เพราะพระเอกเราได้ขอร้องเอาไว้ทำให้นางเอกรอดมาได้ แต่ก็ถูกคุมขัง หลังจากนั้นผ่านไปสิบปี อดีตคู่หมั้นของพระเอกได้มาทวงถามสัญญามั่นหมาย แต่พระเอกได้รับหน้าที่ออกปราบปรามกลุ่มโจรสลัด และได้พบกับนางเอก ซึ่งมีฐานะเป็นถึงหัวหน้ากลุ่มโจรสลัด และประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าอยากจะเป็นพระชายา แต่งงานกับองค์รัชทายาท นางเข้ามาพัวพันและตามตื้อเขาไม่สิ้นสุด นางนำกำลังทหารเรือสามหมื่นนายมามอบให้แก่ราชสำนัก และยืนขอเสนอว่าต้องการแต่งงานกับพระเอก แต่เขาไม่ยินยอม ด้วยความเฉลียวฉลาดของนาง ความสามารถในการไขคดี ไม่นานเขาก็เริ่มตกหลุมรักนาง แต่ระหว่างนั้นมีคนที่แอบอ้างเป็นอดีตคู่หมั้นปรากฏตัวขึ้นมา พระเอกเราต้องตัดสินใจว่าจะเลือกนางเอกหรือหญิงสาวอีกคน ส่วนนางเอกเป้าหมายเดียวที่นางกลับมาคือการล้างแค้นและคืนความยุติธรรมให้แก่วงตระกูล ความจริงแล้วเธอก็คืออดีตคู่หมั้นของเขา อันดับที่สิบสยบรักจอมเสเพล ในเรื่องเล่าถึงหลิวอี้หรู นางเอกคุณหนูใหญ่บุตรสาวตระกูลพ่อค้า วันหนึ่งพ่อของเธอแต่งงานกับแม่เลี้ยง จึงไม่สนใจในตัวเธอและแม่ของเธอ เธอจึงพยายามที่จะวางตัวเป็นกุลสตรีผู้เพียบพร้อม เพื่อรอที่จะแต่งงานกับชายหนุ่มที่เธอวางแผนเอาไว้ เพราะต้องการให้แม่ของเธออยู่อย่างมีความสุข แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นตามที่วางเอาไว้ เธอถูกแม่เลี้ยงจัดการให้แต่งงานกับกู้จิ๋วชื่อหนุ่มเสเพลลูกชายเศรษฐี และเพราะเงินในท้องพระคลังเริ่มร่อยหรอ ฮ่องเต้อยากเกี่ยวดองกับตระกูลกู้ที่แสนร่ำรวย จึงต้องการให้กู้จิ๋วชื่อแต่งงานกับองค์หญิง ข่าวนี้สร้างความร้อนใจให้นายท่านกู้ฮูหยินเป็นอย่างมาก พวกเขาจึงต้องรีบหาภรรยาให้บุตรชาย ดังนั้นเมื่อทราบข่าวว่าบุตรชายกู้จิ๋วซือบอกรัก หลิวอี้หรูกลางตลาด พวกเขาจึงรีบไปสู่ขอหลิวอี้หรูมาเป็นลูกสะใภ้ โดยไม่รู้ว่าบุตรชายเพียงแค่กลั่นแกล้งหญิงสาวเพื่อเอาคืนแทนเพื่อนเท่านั้น แต่การแต่งงานครั้งนี้กลับเปลี่ยนแปลงชีวิตของหลิวอี้หรู เธอได้รู้ถึงจิตใจที่ดีงามของกู้จิ๋วชื่อ ความสุขนั้นกำลังจะไปด้วยดี แต่ต้องมาพบเจอกับปัญหาด้านการเมือง ที่กดขี่พ่อค้ารายใหญ่เพื่อเติมเงินในท้องพระคลังทำให้เป็นภัยคุกคามต่อครอบครัวพวกเขา เดิมกู้จิ๋วชื่อเป็นคนฟุ่มเฟือยเติบโตมาด้วยเงินทอง เขาได้เห็นประชาชนต้องทุกข์ยากในชั่วข้ามคืนเพื่อความยุติธรรม เขาจึงเริ่มเรียนรู้ที่จะจัดการกับขุนนางชั่วเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อช่วยเหลือประชาชน
Rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left.
อันดับที่ สิบเอ็ด ลำนำกระดูกหยก ในเรื่องเล่าถึงเรื่องราวของเขาและเธอที่พบกันและรู้จักกันตั้งแต่วัยเยาว์ เขาเคยช่วยชีวิตเธอ ต่อมามีเหตุให้เขาซึ่งเป็นถึงพระโอรสองค์โตโดนใส่ร้ายด้วยกลอุบายหมายเอาชีวิต ทำให้สองแม่ลูกไม่มีทางเลือกต้องทำทุกวิธีเพื่อความอยู่รอด พวกเขาถูกเปลวเพลิงเผาในตำหนัก ผู้เป็นแม่รอดชีวิตมาได้แต่เสียโฉม โดนปลดจากตำแหน่งและคุมขังเพราะความผิดขณะที่พระโอรสเป็นที่รับรู้กันว่าได้เสียชีวิตในกองเพลิง แต่ความจริงเขายังมีชีวิตอยู่ เขาถูกถอดยศและตัดออกจากการเป็นเชื้อพระวงศ์และห้ามเซ่นไหว้ดวงวิญญาณ มีเพียงเธอที่เสียใจต่อการจากไปของเขาและแอบนำกุหลาบหิมะไปทำพิธีเซ่นไหว้ด้วยความเคารพ ต่อมาเขาโตขึ้นและได้สาบานตนไว้ว่าจะอุทิศชีวิตให้ทางเทพและทิ้งทางโลก ไม่แสวงหาความสำราญ ไม่แต่งภรรยา เขากลายเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาเวทด้วยคำทำนายชะตาลิขิต ก่อนอายุ สิบแปด หากเขาพบเจอหญิงสาวตามคำทำนาย ซึ่งจะมาฆ่าชีวิตให้ตัดใจสังหารนาง ไม่งั้นเขาจะตายเพราะนาง เพราะความรักเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับเขา หนทางข้างหน้ามืดมน เขาจึงเลือกที่จะตัดใจจากความรักครั้งนี้ เพราะไม่อยากให้เธอโดนฆ่า ปมความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่าย ทำให้เธอแทงเขาด้วยกระดูกหยก
My heart rages around like an ocean in my head.
อันดับที่ สิบสอง จันทราอัสดง
I can almost feel you.
ในเรื่องเล่าถึงยุคสมัยที่โลกถูกพลังมารปกครอง เพื่อยับยั้งการทำลายล้างของฐานไถจิ้นราชามาร หลี่ซูซูนางเอกจึงต้องเดินทางย้อนเวลากลับไปเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน เพื่อหยุดไม่ให้เขากลายเป็นราชามาร หลังเธอย้อนกลับไปได้แต่งงานกลายเป็นภรรยาของเขา ตอนนั้นเขามีฐานะเป็นองค์ชายแห่งแคว้นจิ้งที่มาอาศัยอยู่เมืองหลวงในฐานะเชลยศึก ถึงแม้ว่าเธอจะเกลียดราชามารมากเพียงใด แต่เมื่อได้รู้ภูมิหลังของเขาก็เกิดความสงสารและคอยปกป้องช่วยเหลือเขา ความรักความห่วงใยของเธอค่อยๆ ซึมซับลงในหัวใจของเขา แต่เพราะเธอมุ่งมั่นที่จะทำลายเขาเพื่อยับยั้งการกลายเป็นจอมมารของเขาในอนาคต ทำให้ทั้งเขาและนางเกิดความเข้าใจผิดกัน จึงต้องกลับมาเกิดใหม่ถึงสามชาติภพเพื่อทำให้ภารกิจเสร็จสิ้น อันดับที่ สิบสาม ล่าหัวใจมังกร ในเรื่องเล่าถึงมังกรเทียนเย่า เขาถูกคนรักลอบสังหารในคืนแต่งงาน เพราะต้องการเกล็ดและเกล็ดป้องหัวใจของเขาไปทำชุดเกราะให้คนรักที่แท้จริงของนาง เทียนเย่าไหวตัวทันจึงใช้พลังส่งเกล็ดป้องหัวใจออกไป ซึ่งมันได้เข้าสู่ร่างกายของเด็กทารกนามเยี่ยนหุย ต่อมาเยี่ยนหุยกลายเป็นศิษย์ของเสียนเหมิน แต่ถูกไล่ออกจากสำนักในข้อหาไม่เคารพผู้อาวุโสและปล่อยให้ปีศาจที่ขังไว้ในคุกหลบหนี หลังออกจากสำนักจึงต้องหาเงินเลี้ยงชีพด้วยการจับปีศาจ ระหว่างนั้นได้เจอกับเทียนเย่า เขาก็สัมผัสได้ว่าในตัวเยี่ยนหุยมีเกล็ดป้องหัวใจของเขาจึงแสร้งเป็นปีศาจงูเพื่อดึงความสนใจของนาง แต่แล้วนางจับได้ เขาจึงบอกความจริงว่าเขาคือใครและเขาต้องการเกล็ดป้องหัวใจของเขาที่อยู่ในหัวใจนางคืน นางจึงช่วยเขาหลังเสร็จงานนางคิดจะแยกจากเขาแต่ก็ถูกเขาหลอกให้นางช่วยเขาตามหาชิ้นส่วนมังกรที่เหลือ ซึ่งมีเกล็ดเขาเส้นเอ็นและวิญญาณที่ถูกผนึกไว้สี่ทิศทั่วโลก อันดับที่ สิบสี่ ดาวตกก่อเกิดรัก ในเรื่องเล่าถึงฮ่องเต้และฮองเฮาเผ่ามนุษย์ได้ให้กำเนิดบุตรสาวฝาแฝดที่จิตวิญญาณมาจากบุปผาแฝดของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ คนพี่ชื่อหลีกวงชิงขุย และคนน้องชื่อหลีกวงเย่ฐาน ทั้งสองพี่น้องมีนิสัยต่างกัน คนพี่เกิดในยามดีทำให้บิดาเอ็นดูรักใคร่ ส่วนคนน้องเกิดในยามร้ายทำให้มารดาต้องเสียชีวิตตอนคลอด ทำให้บิดาเกลียดชังและกักขังเธอตลอด สิบแปด ปีเมื่อเติบโตขึ้นเป็นสาวเต็มตัว ฮ่องเต้ได้ทำสัญญามั่นหมายให้องค์หญิงทั้งสอง โดยให้คนพี่แต่งกับโอรสคนโตของเง็กเซียน ส่วนคนน้องนั้นแต่งให้กับองค์รัชทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์ของเผ่าสนธยา เมื่อถึงวันรับเกี้ยวเจ้าสาวกลับถูกองค์ชายสามแห่งเผ่าสนธยาสลับเกี้ยวเจ้าสาว ทำให้ต่างสลับสามีกันเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวุ่นของสองพี่น้องกับการใช้ชีวิตในต่างดินแดน อันดับที่ สิบห้า หอดอกบัวลายมงคล
Rages around.
ในเรื่องเล่าถึงเมื่อ สิบ ปีก่อน มีปรมาจารย์ด้านศิลปการต่อสู้และมีฝีมือดาบที่ยอดเยี่ยม แต่หลังจากต่อสู้กับประมุขลัทธิมาร พวกเขาทั้งคู่ได้หายสาบสูญไปในท้องทะเลอย่างไร้ร่องรอย ทำให้ชื่อเสียงของพวกเขาค่อยๆหายไป เหลือทิ้งไว้เพียงตำนานสิบปีต่อมามีหมอเทวดาจากโรงหมอหอดอกบัวออกเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปทั่วแคว้น ด้วยฝีมือการรักษาทำให้มีข่าวลือไปทั่วว่าเขาสามารถรักษาคนตายให้ฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง และด้วยความไม่ตั้งใจทำให้เขาถูกดึงเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้และคดีแปลกประหลาด ขณะเดียวกันก็มีเด็กหนุ่มที่ฝันอยากจะเป็นวีรบุรุษต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เขาไม่เชื่อว่าหมอเทวดาที่กำลังมีชื่อเสียงอยู่ตอนนี้จะเป็นหมอเทวดาจริงๆ ระหว่างนั้นมีการปรากฏตัวกลับมาของปรมาจารย์ด้านการต่อสู้และประมุขลัทธิมาร และฝ่ายศัตรูต่างจดจำได้ว่าคนที่แอบอ้างว่าเป็นหมอเทวดาก็คืออดีตปรมาจารย์การต่อสู้ที่หายสาบสูญไป เมื่อยุทธภพเกิดความไม่สงบ มีคดีแปลกประหลาดเกิดขึ้น พวกเขาจึงต้องละทิ้งความแค้นและร่วมมือกันเพื่อไขคดี เพื่อนๆชอบซีรีส์เรื่องไหนกันบ้าง หรือมีเรื่องไหนมาแนะนำแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลย และอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ